นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค
ก่อนที่จะอดอาหารต้องเตรียม เตรียมเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจคืออะไร คือเออวันพรุ่งนี้ เราฉันมาหลายวันแล้วเราภาวนามันเป็นอย่างนี้ จิตใจมัน รู้สึกมันสงบยากมันง่วงเหงาหานอน วันนี้เราจะทดลองอดอาหารดูสิวันพรุ่งนี้ แต่ขณะที่ข้าพเจ้าอดอาหาร ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ให้ส่งจิตออกนอก ให้จิตใจอยู่กับตัวเอง ให้มากที่สุดบังคับให้จิตใจอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด ในขณะที่อดอาหาร ข้าพเจ้าจะไม่ไป มั่วสุมคุยกับใครทั้งหมดจะพยายามดูใจของตนเอง ในที่ขณะที่อดอาหาร ต้องมีความสัตย์จริงและจริงใจอย่างนั้นอย่างนั้นก็อดดูสิทีนี้ อ พออดเข้าไปแล้ว หลวงพ่อมั่นใจ ถ้าว่า องค์ไหนทำอย่างนั้นได้ที่เรามีความมุ่งหวังและมุ่งมั่นว่าอยากจะทำจิตให้จิตใจให้สงบนั้นไม่เหลือวิสัยพูดอย่างนั้นได้เลย ที่จะทำจิตใจให้สงบหรือว่าจิตใจพักผ่อน ใจของเราจะให้ใจของเราพักผ่อน จิตใจของเราไม่ปุงฟุ้งออกไปข้างนอกเพราะสติสัมปชัญญะ ของเรา จะควบคุมอยู่ตลอด มันออกไป สติของเราก็ทัน ผลที่สุดจิตใจของเราก็พัก พักผ่อน จิตใจสงบ จิตใจไม่ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก เมื่อเราทำใจได้อย่างนั้นเราจะเห็นคุณ เราจะเห็นบุญคุณของพระพุทธเจ้า เห็นบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นบุญคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในตัวของเราเพราะเรา ได้ริมรสแห่งความสงบ ในขณะที่เราปฏิบัติ แต่ถ้าว่าเรายัง ทำจิตใจให้สงบยังไม่ได้ เราก็รู้บุญคุณ ว่าพระพุทธศาสนามี พระคุณหรือ มีอุปการะคุณสำหรับเราอย่างไร แต่ถ้าเราได้ทำจิตให้สงบแล้ว เราจะซึ้งลึกลงไปกว่านั้นอีกนะ เพราะนั้นใน ฟังไว้นะคำนี้ ขอให้หมู่พวกเพื่อนทุกองค์พยายาม อย่างน้อยก็ให้ได้สงบจิตใจสงบสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าจิตใจจะสงบได้นั้นก็อย่างที่ผมพูด คือตามแนวแถวนี่แหละ อดนอนบ้างผ่อนอาหารบ้างหรือว่าไม่ผ่อนอาหาร หรือว่าไม่อดอาหารแต่เราก็พยายาม พอฉันยังหันเสร็จแล้วก็พยายามเดินจงกรมให้มาก แล้วก็ทำความภาคเพียรให้มากทำให้ต่อเนื่อง จากนั้นใจของเราก็ จะค่อยสงบไปทีละน้อยละน้อยผลที่สุดก็สงบ นิ่งได้จริงๆนะ ไม่เหลือวิสัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยประพฤติปฏิบัติมาแล้ว แต่เรามาทำทำไมทำไม ก็เพราะเราทำไม่ถึง ถ้าทำถึงแล้ว ถึงที่ถึงทางแล้วนั่นแหละ เราจะสัมผัสได้ในความสงบ เมื่อจิตใจถึงความสงบแล้วจะจะทำยังไง อย่างเมื่อวานนี้ มีชาวอินโดนีเซียผู้ชายมาถามหลวงพ่อ บอกว่าเขา เขาฝันไป เขาได้นิมิตเขาฝันไปไปเห็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นมาบอกเขาว่า ให้ทำวิปัสสนานะ ให้ทำวิปัสสนานะ ให้ฝึกหัดทำวิปัสสนานะ เขาก็เลยถามว่าวิปัสสนานั้นคืออะไร หลวงพ่อก็ได้อธิบายให้เขาฟังเป็นเบื้องต้นว่า ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่สองอย่าง คือสมถะและวิปัสสนา สมถะคือทำจิตใจให้สงบ อย่างที่หลวงพ่อได้สอนเมื่อกี้เนี่ย คือจิตใจไม่ให้ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก ให้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าหายใจออก จนจิตของเราเข้าสู่ความสงบแนบนิ่งหรือความสงบเป็นหนึ่ง จิตไม่หิวจิตไม่โหย จิตรวม รวมเป็นหนึ่ง อันนี้แปลว่าสมถะ จะว่าคณิกะอุปจาระอัปปนาในสมาธิทั้งสาม ก็ได้ หรือว่า สมถะก็ได้ คือทำจิตใจ ไม่ให้ออก ขอบเขตเราอยากจะให้อยู่จุดไหน บังคับให้อยู่จุดไหน จิตใจก็อยู่จุดนั้น จิตใจไม่ออกไปข้างนอกอันนี้เราว่าสมถะหรือสมาธิ สมาธิก็ใช่สมถะก็ใช่ ส่วนวิปัสสนา แต่ว่าให้ทำวิปัสสนานะ คือวิปัสสนาเมื่อจิตของเราใจของเราได้พักผ่อน จิตใจของเราได้รับความสงบ เป็นพื้นฐาน จากนั้นก็ นำใจที่สงบนะ่ะถ้ามันไม่อยากจะออกบังคับให้มันออก แต่บางคนก็ติดในสมาธิเหมือนกับเราติดในห้องแอร์อย่างนั้นน่ะ อยู่ในห้องแอร์พักผ่อนมีอาหารบริบูรณ์สบายมีความสุขในห้องแอร์ ถ้าใครมีใครบอกว่าไปออกไปทำงานไปข้างนอก ไปคุมงานไปดูแลงาน เออ มัน ฉุนอยู่ในใจแล้วว่างั้นเถอะคือไม่อยากจะออก เพราะเหตุไรเพราะมันอยู่ในห้องแอร์มันสบายกว่า อยู่กินแบบสบาย นอนหลับพักผ่อนเวลาไหนสบาย แต่จะให้ออกไปตากแดดไปทำงานหนัก มันไม่ชอบฮะ นี่แหละอันนี้ก็คือสมถะ สมถะคืออยู่ในห้องแอร์หรือสมาธิอยู่ในห้องแอร์ ส่วนปัญญาเนี่ยไล่ออกไป เออออกไปทำงาน ในเมื่อ เราไม่อยากจะออกแต่ว่าเหตุผลจะต้องออกจะต้องออกไปดูงาน ถ้าว่าคนอยู่ในห้องแอร์มีแต่คนอยู่ในห้องแอร์หมด ไม่มีใครออกไปทำงาน แล้วผลของงานจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เกิดขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครทำ อันนี้คือของตัวเองนะทีนี้มันไม่ใช่ของคนอื่นนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นมันเป็นของส่วนตัวแท้ๆเลย ถ้าเราไม่ออกไปทำงาน เราจะเห็นผลงานของเราได้อย่างไรมีแต่นอนอยู่ทั้งวี่ทั้งวันทั้ง ปีทั้งเดือนอ่ะ ทั้งเดือนทั้งปี เพราะนั้นเราต้อง บังคับออกของเราให้ออกพิจารณา ออกไปทำงาน ออกไปทำงานคืออะไรก็คือพิจารณาที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณา เกสาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง อย่างที่กรรมฐานห้าของพระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้ สอนพระหรือสมณเณรก่อนบวช ให้กรรมฐานห้า นี่แหละให้พิจารณาให้ถ้วนถี่ให้ถี่ถ้วน ผมมีลักษณะอย่างไงขน เล็บฟันหนัง มังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกในร่างกายของเราเนี่ยอันไหนคือเป็นของจิรังถาวร อันไหนคือเป็นของที่มั่นคงถาวร อันไหนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าเราพิจารณาดูให้ถ้วนถี่แล้วเราจะเห็นเป็นของอนิจจังของไม่เที่ยงแต่ก่อนเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวกับผมดำสนิทต่อมากับผมงอกผมขาวเข้ามา เออเป็นอนิจจังนะของไม่เที่ยงนะ เออเราเนี่ยใจของเราอยากจะให้มันดำอยากให้มันดำ แต่มันดำไม่ได้ เพราะมันไหลไปสู่อนิจจังของไม่เที่ยง ฟันก็หลุดหนังก็เหี่ยว ตาก็ฝ้าฟางหูก็ตึง เออมันเป็นไปตามสภาพของมันแหละท่านเนี่ยร่างกายของมนุษย์ ต่อไปก็ตาย เอาไปเผาไฟทิ้งเอาไปเผาไฟ ไม่ได้ทิ้งเอาไปเผาไฟ ถ้าเก็บไว้ไม่ได้มันเหม็น ร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ถามใจดูตัวเองดูสิ นี่แหละสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใครเป็นทุกข์กายเป็นทุกข์ใช่ไหมไม่ใช่ใจผู้เป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเราใช่ไหมใช่จะเป็นตัวตนของเราได้ยังไงเราไปยึดได้ยังไงว่าร่างกายเป็นของตัวตนมันยึดไม่ได้ล่ะ อ่า จะไปยึดของเป็นของเราได้ยังไงยึดก็ ยึด ลมยึดแรงไปอย่างนั้นแหละ เพราะมันเอาไปเผาไฟแล้วใจก็ต้องออกหนีเตลิดเปิดเปิงออกจากกายอีกเหมือนกัน เพราะร่างกายถูกเผาแล้วนะ นี่แหละ ให้เห็นตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าท่านบอกให้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่แหละ วิปัสสนาให้แยกแยะอย่างนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา ส่วนสมถะคือทำจิตใจให้สงบทำจิตใจให้เป็นหนึ่ง ให้ใจจิตใจให้แน่วแน่ซะก่อน ถ้าหากว่าจิตใจของเราปุงฟุ้งซ่าน จิตใจของเรา ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกับคน ประสาทเหมือนกับคนบ้าอย่างนั้น ให้มาคิดนับเลขดูสิให้มาให้อ่านหนังสือให้มานับเลขให้บวกลบคูณหารดูสิมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้เพราะเหตุไร เพราะจิตใจของมันปุงฟุ้งซ่านจิตใจไม่เป็นสมาธิ อันนี้ถ้าว่าทำในขั้นละเอียดนะ ทำในขั้นละเอียดของพระพุทธเจ้านะ ใจธรรมดาเนี่ยสมาธิธรรมดาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเรียนหนังสือเนี่ยก็ต้องมีสมาธิอยู่บ้าง ปตามขั้นตอน แต่ว่ายังไม่เพียงพอต้องสมาธิให้ละเอียดกว่านั้นไปอีกจนถึงกันนิ่ง เหมือนกับเรา ใช้สมาธิในการทำงานบางสิ่งบางอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างเราทำขนาดใดขนาดหนึ่งก็ได้แต่บางอย่างเนี่ยการเรียนการสอนการศึกษาบางสิ่งบางอย่างเราต้องสมาธิของเรา เอาจริงจังจริงๆว่างั้นแต่ แต่สมาธิของพระพุทธเจ้าที่จะตัดกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจนี่ ไม่ใช่ธรรมดา ต้องสมาธิจริงๆว่างั้นแต่ แน่วแน่จริงๆมหาสติมหาปัญญาไม่ใช่สติปัญญาธรรมดามหา แปลว่าให้ใหญ่ที่สุด มหาสติมหาปัญญา เพราะนั้น เรื่องอันนี้เรียกว่าวิปัสสนา สมถะนะคือทำจิตให้สงบ นี่แหละหลวงพ่อได้พูดให้แก่ พี่น้องชาวอินโดเมื่อวานนี้ ได้บอกว่าวิปัสสนาคือลักษณะอย่างนี้สมถะคือลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นฐานเบื้องต้น ส่วนจะมีอะไรซิกแซกออกไปอีกมีมากเออ อันนี้เป็นว่า บอกให้อันนี้ต้นไม้นะเพียงแต่ว่าอย่างนั้น อันนี้เปลือกนะอันนี้ก็พีนะ เพียงแต่บอกอย่างนั้น แต่ส่วนที่จะมีอะไร เซลล์มันมีกี่ตัวส่วนไหนที่มันจะใหญ่ส่วนไหนที่มันจะเล็กส่วนไหนที่มันจะมาก่อกวน อันนั้นต้อง ใช้ปัญญาในรายละเอียดอีกใช่ไหมมหาสติมหาปัญญาแยกแยะอีก จนเห็นตามความเป็นจริงเกิดความเบื่อหน่ายคลาย หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อย่างนั้นแหละ มันมีหลายขั้นตอนว่างั้นแต่ เมื่อคืนนี้ หลวงพ่อมาพิจารณาดู เออมันมีตุ๊กแกอยู่ในกุฏิหลวงพ่อ เอ๊จะจับยังไงตุ๊กแกเนี่ยมันก็ขี้ไม่รู้จัก ที่จักทาง เออเวลานั่งภาวนามันก็ร้องอีกน่าจะจับไปให้มันไปอยู่ที่อื่นสวา เพราะว่ามันตุ๊กแกไม่รู้จักความ แต่นี้มาพิจารณาดูเถอะเนี่ย มาพิจารณาดูตุ๊กแก ถ้าเปรียบเทียบกับกิเลสว่างั้นไป ตุ๊กแกนี่ก็คือกิเลสถ้าเปรียบเทียบดูให้ดีนะ หลวงพ่อก็เลยมาพิจารณาเนี่ยตุ๊กแกเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบกับธรรมกับกิเลสเนี่ย ตุ๊กแกนี่ก็คือตัวกิเลสกิเลสกิเลสสามตัวคือตุ๊กแก ราคะตุ๊กแกโทสะตุ๊กแกโมหะว่างั้นเถอะเออ มันอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่ถ้าตุ๊กแกตัวเนี้ยสามตัวเนี่ยมันจะออกหากินก็คือออกทางตา ออกทางหูออกทางจมูกออกทางลิ้นกิเลสราคะโทสะโมหะกิเลสกิเลสสามตัวนั่นนะตุ๊กแกสามตัวเนี่ยมันจะออกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันผัดเปลี่ยนกันออก บางที ตาบางที ตัวกิเลสตุ๊กแกตัวโทสะมันก็ออกเห็นใครก็ตาคว้าง แต่กิเลสตัวราคะออกไปเห็นเห็นใครเนี่ยยิ้มหวานเยิ้มอะไรงั้น กิเลสมันออกทางออกของตุ๊กแกหากินของตุ๊กแก แต่ตุ๊กแกสามตัวเนี่ยนะ มันจะขี้ที่ไหนมันจะขี้ขี้รถเออ มันจะขี้รถใส่ใครมันจะขี้เออให้ข้าว่าทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลง ทั้งรักทั้งชัง มันมีอยู่ในนั้นแหละ ตุ๊กแกสามตัวพอที่สุดก็มาขี้ไม่รู้จักที่จักทางอีกต่างหาก จะร้องเวลาไหนมันก็ร้องอีกต่างหากว่างั้นเถอะ กิเลสนะ ตอนนี้ถ้าหากว่าถ้าจะเปรียบเทียบอีก ใจของเราก็เหมือนกับเจ้าของกุฏินะ เจ้าของกุฏิ แต่กิเลสมันเกาะอยู่ที่ไหน ถ้าจะว่าไปแล้ว เจ้าของกุฏิเหมือนกับใจ ใจของเราเนี่ย จะว่าอยู่ที่ไหน จะอยู่ใน ผมจะอยู่ในสมองจะอยู่ในหัวใจ จะอยู่ในที่ไหนไม่ใช่ทั้งนั้นใจของเราสรุปแล้วก็คือใจ มันเป็นเครื่องเป็น คลองของร่างกายอยู่ในตัวของเราเนี่ยใจอยู่ทุกแห่งทุกหน ถ้าว่าน้ำจิ้มฝ่าเท้ามันก็รู้เลย จะว่าใจอยู่ที่ฝ่าเท้าก็ใช่ ใจอยู่ที่มือก็ใช่ใจอยู่ที่ผิวหนังก็ใช่ใจอยู่ที่ตับที่ปอด ลำไส้ใจมันอยู่ในทั่วทุก ตัวคนเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนกันน่ะตุ๊กแกเหล่านั้นน่ะมันจะอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวของเรานั่นน่ะ เออ มันที่ตัวของเราแต่จะทำยังไงทีนี้ เออพอตุ๊กแกตัวนี้เราก็เบื่อมันเหมือนกันเอายังไงจึงจะจับมันออกได้ฮะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับธรรมก่อนเราก็คิดว่าเออ เราจะจัดการยังไงจะกำจัดตุ๊กแกที่อยู่ในใจของเราเนี่ยสามตัวโลภโกรธหลงออกได้ เพราะมันรำคาญเหลือเกินบางครั้งไม่น่าจะโกรธมันก็โกรธ ไม่น่าจะโลภมันก็โลภไม่น่าจะหลงมันก็หลง เออมันก่อกวนจิตใจเหลือเกินว่างั้นน่ะ เราจะทำยังไง นี่แหละ อันนี้ต้องหาวิธีศึกษาทีนี้ ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่า เวลาจะกำจัดกิเลสนั่น คือตปธรรมนะ เออ มรรคแปดนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยท่านก็สอน ถ้าสอนจะเปรียบเทียบกันอื่น เหมือนกับเรา ต้องหาเชือก บ่วง จะคล้องตุ๊กแกจะคล้องยังไง จะจับมันโดยวิธีอย่างไรจึงจะจับได้ ต้องศึกษาเลยทีนี้ถ้าไม่ศึกษาไม่ได้นะ ตุ๊กแกตัวนั้นมันจะขี้รถ หัวใจของเราจะตลอดขี้รถบ้านอยู่ตลอดกิเลสราคะกิเลสโทสะ ตุ๊กแก ราคะตุ๊กแกโทสะตุ๊กแกโมหะมันจะขี้รถบ้านอยู่ตลอดเปื้อนเปิดเลอะเทอะอยู่ตลอดอยากจะร้องเวลาไหนก็ร้อง เพราะไม่มีสิ่งที่จะมาบังคับมันได้ มันอิสระ เพราะเราส่งเสริมมันอีกต่างหาก เผลอๆใหม่ๆก็เออตุ๊กแกมันก็มีประโยชน์ดีนะ มีมะลงแมลงมามันก็กินแมลงให้ฮะ กิเลสกิเลส พอไปไปมามามันกินแล้วมันก็ขี้รถบ้านอีกทีนี้ จนบ้านเปื้อนเปื้อนเลอะเทอะไปหมดทีนี้ มันไม่เป็นผลดี พอพิจารณาดูแล้วกิเลส ตุ๊กแกเรานี้นะไม่ไหวแล้วถ้าอยู่ที่บ้านนะ เราควรจะทำยังไง นี่แหละ ผลที่สุดก็ถ้าว่าผู้มีธรรมทีนี้ พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง ถ้าว่าไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในจิตใจของเราใจของเราจะไม่มีความสุขยิ่งกว่านี้เหรอฮะ อันนี้มันมี ตุ๊กแกอยู่ในเนี้ย มันก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายจะร้องเวลาไหนร้องจะขี้รถเวลาไหนก็ที่เราก็เลย ไม่รู้จะเช็ดตรงไหนไม่รู้จะปัดกวาดตรงไหนไม่รู้จะดูแลตรงไหนว่างั้นแต่ กลางค่ำกลางคืนก็รบกวนอยู่ตลอดฮะ นี่แหละกิเลสมันกวนอย่างนั้นแหละเหมือนกับตุ๊กแกมันกวนเจ้าของบ้านอย่างนั้นน่ะ แล้วจะทำยังไง นี่แหละ เราต้องนำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกตำรามี เนี่ยตำราจับตุ๊กแกนะมีนะ ตำราจับตุ๊กแกสามตัวโลภโกรธหลงนะราคะโทสะโมหะนะมีวิธีการ นี่แหละเราต้องศึกษาทีนี้ อันดับแรกก็คือ จะจับได้ยังไงต้องมีบ่วงบ่วงคืออะไรสติสัมปชัญญะ เราต้องมีสติสัมปชัญญะคือบ่วง แต่งแต่งบ่วงขึ้นมาแล้วงั้น จากนั้นก็ เราก็ใช้ ไม้คัน ยาวๆใช่ไหมนี่แหละ ที่จะไปคล้องตุ๊กแก่ จับตุ๊กแก่ พอจับขึ้นมาได้ก็เอามา ขังใส่กรงเลยก็อัปเปหิว่างั้นเถอะเอาออก ออกไปให้ไกล เออ จากบ้านหลังนี้ เออ จากตัวของเราออกจากใจของเรา ใจของเรา พอออกไปแล้วเราจะกันยังไง เราก็เทล่องน้ำขึ้นมาแล้วเอาน้ำมัน อันใสบริสุทธิ์เทราดเอาไว้ตุ๊กแกเข้ามาไม่ได้อีก เนี่ยมันจะมาที่ไหนมันมาไม่ได้เพราะมันติดน้ำมันทีนี้ นี่แหละ อันนี้คือความบริสุทธิ์ เออเราก็เป็นอิสระทีนี้ตุ๊กแกกิเลสราคะโทสะมันออกไปแล้วมันเข้ามาไม่ได้ทีนี้นี่แหละ พวกเรา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรมารบกวนเนี่ยว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเรียกนิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่มีอะไรจะมากวนอีกแล้วตุ๊กแก่สามตัวนั้นอเปหิออกไปหมดแล้ว จากใจดวงนั้นจิตใจบริสุทธิ์นั้น ไม่มีอะไรที่จะมากวนจิตใจอีก ก็นิพพานังปรมังศูนย์ยัง ศูนย์ตุ๊กแก่นั้นนะศูนย์พันไปแล้ว มันไม่กลับเข้ามาสู่ใจของเราอีกได้แล้ว จิตใจของเราเป็นอิสระจิตใจของเราไม่มี ตุ๊กแก่ตัวไหนจะมาขี้ ใส่หัวใจของเราอีกมันไม่มาร้องรบกวนเราอีกฮะ เพราะนั้น ให้พวกเราพิจารณาดูนะตุ๊กแก่สามตัวนะ อยู่ที่หัวใจของเราอยู่ตลอดเกาะอยู่ตลอดเวลาเวลาบางคนไปหา กลัวตุ๊กแกข้างนอก กลัวตุ๊กแกข้างฝากลัวจน เออเลอไหลเห็นตุ๊กแก แต่ตุ๊กแกที่อยู่ในหัวใจของตัวเองไม่กลัวแน่ กิเลสราคะมันเป็นยังไง อย่างกิเลสโทสะมันเป็นยังไง กิเลสโมหะตุ๊กแกตัวโมหะเนี่ยมันอยู่ในเกาะจิตเกาะใจของเรา มันน่ากลัวยิ่งกว่าตุ๊กแกภายนอกเป็นไหนๆนะ เพราะนั้นให้พวกเราให้สังเกตดูนะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย จะจับตุ๊กแกได้ยังไง จะจับตุ๊กแกใส่กรงแล้วใส่ ที่คุมขังแล้วไปปล่อยข้างนอกได้ยังไง อันดับแรกนั่นนะให้มีสติสัมปชัญญะ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกวิธีการที่จะจับตุ๊กแกนั้นได้ พอมีสติสัมปชัญญะ กิเลสกิเลสมันก็ มันหาที่ออกไม่ได้แล้วทีนี้จากนั้นเราก็จับมันได้ละ พอมีสติสัมปสัมปชัญญะเสร็จแล้วก็ นำวิปัสสนาคลี่คลายอย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะ มันติดในอะไรกิเลสราคะเนี่ยมันติดในรูปรูปคืออะไรคือร่างกาย ไปเห็นภายนอกเห็นหญิงเห็นชาย เห็นชายเห็นหญิง เกิดกิเลสราคะขึ้นมา ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ดี เออเขา แลบลิ้นปิ่นตาแสดงอากัปกิริยาขึ้นมาเกิดโทสะเออตุ๊กแกตัวนี้มันอยู่ในในข้างในอย่างนั้นเลยเกิดโทสะ ไอ้โมหะเนี่ยคือความลุ่มหลง หลง หลงรักหลงโกรธ เออมันหลงซะก่อนมันจึงรักหลงซะก่อนมันจึงโกรธ ตัวหลงเนี่ยตัวอวิชชาเนี่ยเป็นตัวใหญ่มากในหัวใจของเรา แต่ราคะกับโทสะนั้นเป็นสมุนของโมหะนะ เพราะนั้นให้พวกเรา ใช้ ศีลสมาธิปัญญาตปธรรมดูนะสังเกตดูนะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธินี่แหละ ที่จะกำจัดกิเลสราคะโทสะโมหะ จะกำจัดตุ๊กแกที่อยู่ในใจของเราสามตัวออกได้ไม่มีทางอื่นว่างั้นแต่ นอกจาก ต้องศึกษา ต้องศึกษา ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทำคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านจับมาแล้วท่านได้ผลมาแล้ว ท่านแนะนำพวกเราพวกเราก็ให้ศึกษาทีนี้ พอศึกษาได้เราจะมีช่องมีทาง จะจับตุ๊กแก่สามตัวออกจากจิตใจของเรามันจะไม่ ขี่รถใจของเราทีนี้เอ้ไม่มาขี่รถบ้านของเรา เออ จะนะ ในเมื่อไม่มีขี่รถเสียงอะไรไม่มารบกวน เราก็เออเป็นบรมสุขนะ เออบรมสุข นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ วันนี้หลวงพ่อได้ พูด เกี่ยวกับภาคปฏิบัติเรื่องศีลสมาธิปัญญา สมาธิกับปัญญาให้แก่พี่น้องชาวอินโดฟัง แล้วก็หลวงพ่อเปรียบเทียบหลวงพ่อจับตุ๊กแก หลวงพ่อก็เลยเปรียบมานั่งคิดพอจับเสร็จแล้วหลวงพ่อก็มานั่งคิดนี่ ตุ๊กแกมันขี้ใส่กุฏิมันร้องมันขี้ไม่รู้จักที่จักทางเปื้อนเปื้อะเลอะเทอะไปแต่ละวัน เผลอๆเราก็ไปเหยียบขี้ตุ๊กแกต่างหาก มันเพราะเหตุใด ถ้าเปรียบเทียบกับกิเลสอยู่ในจิตใจของเราก็คือกิเลสตุ๊กแกราคะตุ๊กแกโทสะตุ๊กแกโมหะมันอยู่ในใจ มันยิ่งกว่าตุ๊กแกภายนอกเป็นร้อยเท่าพันทวีแต่เราจะทำยังไงจึงจะจับตุ๊กแกสามตัวในใจของเราออกให้ได้และจากนั้นเราจะกันยังไงจะไม่ให้ตุ๊กแกเหล่านั้นเข้ามาได้อีกโดยอัตโนมัติ แน่หลวงพ่อก็ได้พิจารณาดูแล้วอืม มันต้องใช้ปัญญา ศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่จะกำจัดตัวนี้ออกได้นะ ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง